สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราจะเรียนการบวกนะคะ หน้า 79 นะคะ อาจจะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษาแล้วก็ให้แบบฝึกหัดนักเรียนทำมีอยู่ 9 ข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปเขียนชื่อเลขที่ชั้นมาส่งคุณครูนะคะ แบบวันนี้ก็จะเป็นการทบทวนจากที่นักเรียนได้เรียนมานะคะเรื่องการบวก ให้เด็กๆลองฝึกทำนะคะถ้าเด็กๆไม่เข้าใจให้นักเรียนดูวิดีโอซ้ำนะคะแล้วก็ฝึกทำนะคะ เด็กๆตามมาเลยค่ะมาเรียนเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่องการบวกนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ365บวกด้วย476เท่ากับเท่าไหร่ ตั้งหลักเลขมาเลยนะคะ365บวกด้วย476เอาหลักหน่วยบวกกันก่อนนะคะ5บวก6เป็น11ใส่1ทด1มาข้างหน้าเขียนเลข1นะคะทดหลัก10 6บวก7เป็น13ทด1เป็น14ใส่4ทด1เป็นหลักร้อยนะคะเลข1ทดไป ต่อไป4บวก3เป็น7ทด1เป็น8ดังนั้นข้อนี้ตอบ841นะคะ ให้นักเรียนทำข้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9โดยให้นักเรียนแสดง ในแนวตั้งนะคะตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะคะ ใครเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปหน้านี้มาส่งคุณครูนะคะ แบบฝึกหัดที่เหลือให้ลงสมุดนะคะนักเรียนมีทั้งหมด9ข้อ นะคะวันนี้ ให้นักเรียนเขียนชื่อเลขที่ชั้นมาส่งคุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ